สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นกันค่ะ แกะออกมาก็จะเจอเจ้าตัวนี้ นี่ เป็นไอเทมชิ้นแรกของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ ข้อต่อต่างๆ แล้วก็มี ยู เอส บี ค่ะ เป็นสายชาร์จเนาะ สวยมาก แล้วก็จะเป็นตัวแปรง แล้วก็ ข้อต่อเสริม อุ้ย แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเอง นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ สีขาว แล้วก็ตัวครอบ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็น ตัวกรองค่ะ ช่อง สุดท้ายจะมีเป็นท่อ ต่อสองอันนะคะ ให้ เป็นตัว คู่มือการใช้ มีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูวิธีใช้ของตัวเครื่องดูดฝุ่นกันดีกว่านะคะ อย่างแรกเลย เอาตัวเครื่องดูดฝุ่นขึ้นมา เราจะประกอบกันก่อนนะคะ เอาตัวกรองนะคะ ยัดเข้าไป ตัวกรอง ใส่เข้าไปในนี้เลย อ่า ใส่เข้าไปตรงๆ แล้วก็เอามาประกอบ ชึบ นี่มันจะมีล็อกอยู่นะคะทุกคน หมุนเลย ชึบ เรียบร้อย หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ หรือว่าแบบให้เริ่มทำงาน ข้างล่างนะคะ จะเป็นที่ชาร์จ เชื่อมกับสาย ยู เอส บี นะคะ เราสามารถ ดูดแบบนี้ได้เลย หรือว่า ใครที่ อยากทำความสะอาด พรม หรือว่าอะไรที่แบบ มันเป็นพื้นที่เข้าถึงยากค่ะ ซึ่งตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานะคะ จะมีลูกเล่นมากมายเลย อ่า นี่สำหรับตัวแปรงตัวนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่อยากทำความสะอาดพรม หรือว่าพื้นที่ที่มัน เข้าถึงยากนิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นตัวแปรง ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูกันนะคะ นี่ทำความสะอาดพรม โอ้ โดยสังเกตว่าถ้าเรากด อ่า เริ่มนะคะ ทำความสะอาดเนี่ย เราจะ เขาจะมีเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาด้วย ถ้ากดปิด ไฟก็จะค่อยๆหายไป อาจจะทำเหมาะสำหรับทำความสะอาดตรงพรมนะคะ ก็ยังเหมาะสำหรับการทำความสะอาดตรงเมาส์ หรือว่าคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ค่ะ ได้เลยนะคะทุกคน นี่ มาถึงแบบที่สองนะคะ หรือว่าลูกเล่นที่สองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับ อ่า เข้าพื้นที่ที่เข้าถึงยากนิดนึง แบบตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยค่ะ เข้าได้เลย เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะคะ ไป ดูสิทุกคน เลิศมากเลยนะคะ แบบเก็บกวาดมานะคะ จะเป็นลูกเล่นแบบที่สาม หรือว่าไอเทมที่สามนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ ประกอบน้องเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวท่อกับตัวเสริมข้อต่อนะคะ เราก็จะเอาข้อต่อสองอันอันนี้นะคะ ที่เป็นตัวเสริมมาต่อกับท่อนี้ นี่ ยัดลงไปเลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ